กรณีที่
อยากรู้อะไร
อยากรู้เรื่องนี้ที่คนถามกันน่ะว่าตกลงคุณพิธาเนี่ยจะถูก ตัดสิทธิ์ไหมเกี่ยวกับกรณีการถือหุ้น
ผมใครจะไปรู้ว่า
อ่า
ITV เนี่ย แล้วก็หลายๆคนก็แบบเอ๊ะจริงๆถ้าเขาถือหุ้นอ่ะเขาก็ถือหุ้นมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่เลือกตั้งปี
มันไม่มีไอทีวีแล้ว
62ตั้งแต่เลือกตั้งตอนนั้นแล้วทำไมไม่ตรวจสอบตั้งแต่ตอนนั้นทำไมต้องมาตรวจสอบตอนนี้ล่ะคะ
ก็ตอนนั้นจะไม่ได้เป็นนายก
อ๋อ
ไม่ตอนนั้นอย่าเพิ่งปี62นะพูดตรงๆปี 62ไม่ใช่เป็นนายกหมายความว่าชนะเลือกตั้ง
สอกโดนเลย
ปี62เนี่ยคุณพิธายังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
อ๋อ
พรรคชื่ออนาคตใหม่
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อนาคตใหม่คุณธนาธร
อ่า
โดนเรื่องสื่อเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เคสคุณพิธากับคุณธนาธรนี่เหมือนกันไหม ลุงปุ้มว่าเหมือนไหม
ใช่ถือ
ไม่ใช่ว่าต้อง
หุ้นในบริษัทที่เป็นสื่อ
ไล่ฝ่ายกฎหมาย
อ๋อเป็นสื่อเหมือนกัน
เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆไม่เป็นสสนะไม่เป็นไร แต่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยถือไม่ได้
อื
นะฮะ
ม
แล้วสสเนี่ยยังค่อนข้างจะไม่จำกัดแต่ตอนหลังมาจำกัดเรื่องสื่อ
อืม
ไอ้ที่ถือหุ้นสื่อ หลายคนที่โดนไปเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยเป็นธรรมหรอก
อืม
บางคนก็หลุดนะแต่บางคนก็ไม่หลุดเช่น
อืม
ในการจดทะเบียนบริษัทเนี่ย คุณต้าทำบริษัทจดทะเบียนบริษัทเนี่ยมันจะบอกเลยว่า วัตถุประสงค์ของการจดบริษัท
โอ้ยเป็น10 20ข้ออ๋อ
40 ข้อส่วนใหญ่ทุกคนก็
อ๋อ
ฉันไม่ได้ทำหรอกลงกลงลงกลึงแต่ว่าจดไปก่อน
อ๋อ
และข้อหนึ่งเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งที่ทำเรื่องสื่อสารมวลชนโฆษณาอะไรพวกนี้
อืม
ไอ้ข้อนี้ถ้าคุณจะเล่นการเมืองอ่ะแล้วคุณมีบริษัทอ่ะคุณไปจดออกซะว่าบริษัทคุณไม่ได้ทำข้อนี้
อืม
สมมุติเป็นบริษัทสื่อนะ
อืม
แล้วก็คุณต้าเคยอยู่บริษัทสื่อแล้วยังมีหุ้นเก่าอยู่เพื่อนทำอยู่ แต่อยากเล่นการเมืองคุณต้าไม่ขายหุ้น คุณต้าก็ต้องบอกเพื่อนว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันไม่ได้ มีเรื่องสื่อแล้วนี่เอาไปทำอย่างอื่นแล้วเอาไอ้วัตถุประสงค์เรื่องสื่อออกได้ไหม มันได้จบไปอย่างบริษัทผมเนี่ยผมมีอยู่บริษัทใครทำเรื่อง PR มันก็จะสามารถทำเรื่องสื่อได้บริษัทยังอยู่ยังจดอยู่
อืม อืม
แต่ผมก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ใช้บริษัทนั้นทำเรื่อง PR ทำเรื่องสื่อแล้วคือไม่ได้ทำสื่อสารมวลชนแล้ว
อืม
ก็ไปเอาข้อนั้นออกซะ
จบ ค่ะ
อืม
แล้วถ้าคุณพิธาอยู่รสทชจะโดนไหม
เพราะว่าถ้าเกิด ถ้า
ป้าเข็มถามอย่างนี้
ก็รสทชเคยโดนอะไร
ถาม ไม่ถามจากคนไม่รู้เรื่อง
รทสช
เอาอย่างนี้ถามอย่างนี้
เอางี้ตอบแบบไม่รู้เรื่อง
ไอ้รู้เรื่องอ่ะโด
รสทชกับพปชรเคยโดนคดีอะไรบ้าง
ไม่เค
ไม่เค
ยขนาดยิง
ย
มาเราไม่รู
เลเซอร์ที่พระราม8 ก็ไม่
้
นี่
โดน
ไปจองยิงเลเซอร์ป้าข้างบ้านแล้วนะ
ครับ
เออ
กำลังขออยู่
เดี๋ยวเขาทำได้แล้วนี่
ทำได้แล้วใช่ไหมใครๆเขาก็ทำกัน นะ
แต่ว่าพี่ปุ้มในฐานะขอ
ทำได้ไปขอกทม
งคนที่ต้าเนี่ยอยู่ไอทีวีวันนั้นเลยค่ะ วันที่ถูกสั่งปิดคืนนั้นน่ะต้าอ่านข่าววันสุดท้ายต้าอ่านฮอตนิวอยู่วันนั้น 7 มกราคม 2551 ค่ะ
อืม
2550 วันนั้นเลย ITV ถูกปิดแล้วเราก็อ่านข่าวเป็นวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีกิจกรรมอะไรอีกเลย มันไม่ได้มีความเป็นสื่อ
ตัวบริษัทยังอยู่
แต่บริษัทยังอยู่
บริษัทยังอยู่
ของคุณธนาธรก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะก็คื
บริษัท ใช่ค่ะ
อบริษัทนั้นอ่ะที่พิมพ์หนังสืออะไรของ
อ่าค่ะ
หนังสือแมกกาซีนนิตยสารฉบับหนึ่งนะก็ไม่ได้พิมพ์แล้ว
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
อ๋อ
ก็เอาเทคนิคทางกฎหมายมา เหมือนต่อยมวยแล้วแพ้น็อกทางเทคนิคอ่ะ
อืม อืม
อืม
แต่ไม่แต่ว่าอย่างนี้พี่ปุ้มเจตนารมณ์ของการที่มีกฎข้อนี้ก็คือว่าเพื่อจะไม่ให้นักการเมืองหรือสสเนี่ยเข้าไป
ก็มีก็
ไปใช้สื่อมาเป็นประโยชน์
มีอิทธิพลใช่ไหมใช้สื่อเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์อะไรเงี้ย
ใช่
ถูกถูก
ใช้สื่อเชียร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วถามสองสื่อน่ะ
ค่ะ
เขาใช้ไหมล่ะ
สองสื่อที่
สองสื่อเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยป้าเนี่ยสองป้าเนี่ย
ถ้าเรามีถ้าเราทำ
มีคุณ ถ้าเคยได้ยินไหมว่ามีการนักการเมืองไปใช้สื่อ
นักการเมืองใช้สื่อมันจะไม่มีหลักฐานเขาจะใช้อยู่ข้างหลัง ถ้าเขาใช้มันก็จะไม่มีหลักฐาน
โหนี่ ป้าตั๊ด
ฮะ
ตอบอย่างเงี้ยเป็นนักการเมืองแทนผม
เอามันก็จริงๆนะเอาเราเป็นคนอ่านข่าวเนี่ย
ก็มามีหลักฐานไง
มันไม่มีหลักฐานหรอก
อ่า
เข็มเข็มตอบให้ไหม
เราก็รู้กัน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เขาเนี่ยจะใช้ผ่านคนอื่นมา
อ่าใช่
ตอนนี้เรา ก็รู้ว่ามีคนที่สมัครสสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสื่อแต่
<laughs>
โอ๊ย
เขาก็จะไม่สั่งเองถูกปะเขาก็จะมีการสั่งผ่านคนอื่น
อ่ะแล้วผิดกันไหมว่าสมมติเป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นเจ้าของสื่อแต่เขาสั่งผ่านได้
เออ เออ
หรือ สามีเขาเป็นเจ้าของสื่อ
เออ
หรือ ครอบครัวเขาเป็นเจ้าของสื่อ
เออ
เราก็ต้องช่วยลูกหลานเขาไหมหรือนักการเมืองจ้างสื่อสร้างสื่อบางคน
เออ
ที่ทำงานเพื่อมาช่วยทำงาน PR
เออ
แต่เป็นสื่อ
หรือสื่อเนี่ยไปเอางบมาจากไม่ใช่สื่อไปเอางบมาจากนักการเมืองแล้วก็มีการเขียนเราก็เห็นอยู่ไงแ
อ่า
อืม
ต่ที่เราเห็นว่าสื่อเนี่ยที่มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วมาเป็นสิบสิบปีอ่ะทำไมยังเอามา เล่นกันอย่างนี้อีกไง
ก็เข้าใจไงฮะคุณพิธาแก
เออ
ก็
บอกเลยถือบอกว่าเป็นมรดกเป็นอะไร
เออ
แต่จริงๆอันเนี้ยมันเป็นข้อเตือนใจนักการเมือง คือถ้าจะเล่นการเมืองเนี่ย
อ๋อ
ผมเตือนพรรคพวกเสมอนะแม้กระทั่งปีที่แล้วผมไปกลับไปยุ่งเรื่องการเมืองอยู่พักหนึ่งเนี่ยก็บอกเตือนคนที่จะเป็นผู้สมัครว่า
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณจะเลือกตั้งได้ไม่ได้ แต่ว่าไปจัดการเรื่องทรัพย์สินของตัวเองให้เรียบร้อย
อ้าวก็เขาถึงตรวจเขาก็ขอไม่ตรวจได้ปะ
อืม ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ ได้
เขาตรวจแต่เขาตรวจแต่ว่า
ทำไมไม่ได้
อะไรนะ
เรารู้กรณีไหน แต่ว่า เขาตรวจแต่ว่าไม่ตรวจก็ได้หรือเขาตรวจแต่เอางี้พูดกันตรงๆว่าเขาตรวจแต่ไม่หาเรื่องก็ได้
เออ เออ อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
เออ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 
แล้วมันก็เป็นดุลพินิจไงเช่นดูแล้วอ้าวเป็นดุลพินิจ
อืม
อืม
ว่าไม่ผิด
เครียด
อืม
เขา กอดไว้กับกวางนั่นนะเขา
เครียด
พี่ปุ้ม
แต่ว่าเขาก็บอกว่าผ
เออิ
ดก็ได้
เออ
ทั้งที่บริษัท ไม่อยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้มีกิจการอะไรแล้ว
อืม
ก็ต้องไปสู้กัน ดีที่สุดก็คือต้องระมัดระวังว่าอะไรที่ไม่ใช่อ่ะ คือแหมบางคนไอ้เราก็ไม่ได้รวยมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เราเปิดมาก็มีทรัพย์สินอยู่หน้าหนึ่ง
เออ
มันก็ดูหมดแล้ว
ของหนูไงถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเข็มเล่นการเมืองก็จะแบบมีแมว18ตัวมีหมา5ตัวอย่างเงี้ย
<laughs> เข้าใจไหม
เอาอย่างนี้ชวน
ทรัพย์สิน
แต่ว่าถ้าเกิดระหว่างเลือกตั้งแล้วมันคลอดมาอีกตัว
ลุงปุ๊ เออเออเออ
ก็แจ้งทรัพย์สินผิดหรือเปล่า
อ่ะถ้ามันคลอดล่ะถ้ามันเป็น
เออผิดผิดผิดเออ
<laughs>